สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอภิชัยจาก Sing Programmer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาครับ Roblox ไม่สามารถเล่นในแว่น VR ได้นะครับ เกิดจากอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมได้เชื่อมต่อแว่นอยู่นะครับ แต่ไม่สามารถเล่นได้ ก็จะเห็นว่ามันค้างที่หน้านี้นะครับ ไม่ยอมไปไหนสักทีนะครับ ซึ่งจริงๆในตัวเกมเนี่ยมัน เล่นแล้วแต่มันไม่เข้าสู่โหมด VR นะครับ มันเข้าสู่โหมดเล่นปกติ อ่า จะออก ซึ่งสาเหตุเกิดจากไอ้ตัว Roblox นะครับ มันเป็นแอปที่เป็นเวอร์ชัน beta อยู่เป็นแอป Desktop นะครับ ซึ่งยังไม่รองรับการใช้ VR อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ทำให้เกิดปัญหา คือตัวนี้นี่เอง นะครับ หากใครเข้าไม่ได้ก็กดไอคอนนี้เปิดขึ้นมานะครับ โอเค
ใช่ มันก็ถัดไป
งานมันยังขึ้นถัดไปอยู่ ให้เราทำการกดที่จุดสามจุดนี้นะครับ ก็เลือก Setting นะครับ อ่า ให้เราปิดแอป Desktop App Beta ออกนะครับ Disable ไปเลย จากนั้น Yes นะครับ
กดร้องเพลงเกิน
Success แล้วนะครับ
อาจจะ
จากนั้นให้เราเข้า Roblox ใหม่อีกรอบนะครับ
สั้นมาก
อ่า ก็จะเห็นว่าเราสามารถเข้าเล่นสู่โหมด VR ได้แล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ